สวัสดีพี่ๆนะนะทุกคนนะครับผมก็ตอนแรกจะพาไปหมายที่อื่นเนาะข้างในในหน่อยจะย้ายหมายก็เต็มหมดนะผมหมายวันนี้อย่างที่ถ่ายให้เห็นนะผมเมื่อเช้านี้ผมขี่รถให้ดูก็ถ่ายมุมกล้องเล่นๆก็ถือว่าคนเต็มคลองเลยผม ก็ดีครับผมพักผ่อนนี่ขนาดออกมาตั้งแต่ตีห้าเนี่ยนี่ก็เหมือนกับมีคนลอยมาลงนะผม <coughs> พอดีเมื่อคืนฝนมันตก นี่ อ๋อนี่หรือเปล่า เจอลูกน้องนี้ป่ะเจอน้องเหลื่อม ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองมาลงหมายนี้ดูอีกสักคลิปสัก อี พี แล้วกันนะผมก็สวัสดีวันหยุดพี่ๆนะนะนะผมใครไม่ได้หยุดไปไหนก็มาดูคลิปนะชายฟิชชิ่งอินดี้นะนะผมหรือว่าใครออกหมายก็ขอให้มันหมานนะผม คอยไปเที่ยวขอให้เที่ยวให้สนุกนะผมไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันแล้วผมไปลุ้นกันต่อไปว่าวันนี้จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าจะมันหมานหรือเปล่านะผม ลุย สวัสดียามเช้ากันครับทุกคนพี่ๆนะนะ อันนี้ เหยื่อผมใช้ ลำนะ โอเมก้าสี่ เออไฮเกรดเข้มข้น เดี๋ยวผมใช้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไม่ใช่เลยนะรีบมาจองหมายก่อนใช้เหยื่อเก่าก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อถ้าซื้อเพิ่มก็จะมีขนมปังมัฟฟิตนะครับผมมัฟฟิตเออของ อะไรนี่แหละเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกรอบนึงพอดีตอนนี้เรามาแค่ มาจองหมายก่อน นี่ใส่ลำให้หมดเลย อันนี้มันมีสักประมาณนี้ผมใส่ไปครึ่งนึงก่อนเนาะ อันนี้ก็เนี่ยใส่ไว้ครึ่งหนึ่ง ประมาณกำมือนะผมไม่ให้กลิ่นมันออกเยอะ ได้แล้วเสร็จแล้วครับผม เหมือนจะมีอาการเข้าเบ็ดเราแล้วครับผมคันนี้นะครับผมมาลุ้นกัน เหมือนจะเริ่มมีอาการแล้ว วันนี้อากาศดีครับผมฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามาคิดว่าจะไม่หยุดแล้วก็ ถือว่าฝนหยุดให้มันนั่งลุ้นก่อนเนาะ แต่กว่าจะได้มาลุ้นก็ไอ้เหี้ย ยังเลยนะครับยังเลยนะยังเล่นเฉยๆเมื่อกี้ดึงแรงอยู่แต่ มัวแต่ถือโทรศัพท์จะจะตั้งกล้องเนาะหามุมตั้งกล้อง เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะผมช่วงเช้าๆผมจะลองตั้งไกลๆแล้วก็ ถ้าช่วงไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง รอก่อนนะให้กินให้ดึงก่อน มันก็ตอดเล่นอยู่อยู่ครับผม ดึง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  แต้มแรกยังไม่เป็นของเรานะผม <laughs> เอ้ยเอ้ยคันนี้ครับผม อ่าเริ่มมีน้ำหนักอยู่ครับผม นี่ครับผมแต้มแรกของเช้านี้มาแล้วผม ก็หลังจากที่หาหมายมาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จผม ได้มาหนึ่งแต้มตัวสวยๆครับผมนี่ มันหมานครับผม ดึงดึง อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมเอาไหมเอาไหม อยู่ไหมอ่ะ รอรอ รอ ใจเย็นอยากเล่นของใจต้องใจเย็นปึ๊บไอ้เยอะ อยู่ครับผมตัวนี้ อ่า มีไซส์ไหมไอ้ ไซส์สวยๆมาอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่นี่ยังยัง นี่ สู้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  นี่ครับผมไซส์สวยๆมาหนึ่งแต้มแล้วผมเช้านี้ครับผมมัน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  คันนี้มีอาการคันนี้มีอาการอยู่ไหมอยู่ไหมเอาซับปุ๊บ อืม อุ้ยตึงอยู่ ตึงอยู่นะผม คันนี้ รู้สึกว่าจะเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อมั้งนี่ อ่า อ่าตึงอยู่ <laughs> ตึงแต่ตัวเล็กอยู่ <laughs> โอเคครับผมนี่ นี่ ใส่ก็อ๋อเรื่อยๆอยู่ผม ใส่ก็พอได้ลุ้นปลาคลองเนาะ คิดอะไรเยอะเล็กใหญ่ผสมกันไป ใส่แดดเดียว แต่หนึ่งประการใดก็คือต้องบอกว่า มันหมานเด้อจ้า มันหมาน คันเดิมไหม อ่าคันอีกแล้ว คันเดิมครับ อ่า มีลุ้นไหมมีลุ้นไหม อ่าคันเดิมมีลุ้นครับผมมา วันนี้ก็ปลากินห่างๆตัวนิดนึงนะผม ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามาเรื่อยๆอยู่ ออกมาแต่เช้าวันนี้หมายก็เต็มครับผมไอ้ยา หลุดไปแล้วผม <laughs> หลุดตัวหน้าเลยเลยเมื่อกี้นี่ หลุดตรงนี้นะผม เหมือนจะมีตัวเล่นครับผม มันจะมีตัวดึงไอ้ยะอยู่ไหมอึ๊บ อ่าไม่อยู่ครับผม หลุดไปแล้ว อ่าหลุดไปแล้วครับ
ไปที่จะมาเป็นอาหารมื้อค่ำหลังจากได้กระต่ายมาแล้วเคด้าก็กลับขึ้นมาบนฝั่งเพื่อก่อกองไฟอีกรอบน้องหมาพอเห็นกระต่ายมันก็พยายามจะย่องมาขโมยกระต่ายไปกินแต่ว่าเคด้าก็ไล่มันออกไป
เติมเหยื่อสักหน่อยก่อน ลำ สูตร ปลานิล เอ๊ะ ไปไหนวะ
หลังจากก่อกองไฟได้สำเร็จเคด้าก็ได้กินเนื้อกระต่ายย่างอย่างมีความสุขแถมเคด้ายังแบ่งให้น้องหมากินอีกด้วยหลังจากทั้งสองชีวิตได้กินกันพอประมาณเคด้ากับน้องหมาก็พากันมานั่งชมดวงจันทร์ด้วยกันเคด้าที่คิดถึงบ้านมากๆก็เลยพูดระบายกับน้องหมาไปว่าฉันอยากกลับบ้านมากเลยเธอน้องหมาไม่รู้ว่ามันฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแต่มันก็ดูสีหน้าของเคด้าออกว่าเขากำลังเศร้า
สูตรปลานิลหมดวะ นี่แหละ สุด นี่มาฟิต ลองนี่ไปผสมดูสักหน่อย สูตรปลานิลเนี่ยลุง
เช้าวันต่อมาเคด้าก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อกลับไปยังที่บ้าน
แล้วก็แล้ว ก็
แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดหิมะตกลงมาเมื่อไหร่เส้นทางการเดินทางทั้งหมดมันจะโดนปิดหากไปช้ากว่านี้คงได้ลุยหิมะกันแน่ๆแล้วก่อนออกเดินทางเคด้าก็ไล่ให้น้องหมาตัวนี้กลับไปที่ฝูงของมันซะ
โอเค
ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทาง
จองไว้ก่อนแล้วค่อยมาเออรั่วบางที
แต่หลังจากเคด้าออกเดินทางน้องหมาที่อยู่กินกับเคด้ามา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก็ได้
นานหลายวันมันก็เอาแต่วิ่งตามเคด้าไม่ยอมห่างไปไหนส่วนเคด้าที่ไม่รู้จะหาทางไหนไล่มันแล้วก็เลยยอมปล่อยให้มันตามมาได้เคด้าเดินไปแบบนั้น
ไปจองหมายไว้แล้ว
เป็นไง
เรื่อยๆเดินไปนานมาก
ครับ ทิ้งเบ็ดไว้นั่นแหละ
บางทีเคด้าก็หันกลับมาทะเลาะกับน้องหมาแต่
อ๋อ มาเมื่อคืนเหรอ
เมื่อมาตีห้าตรงนี้ไม่ว่างเลย
ว่าน้องหมามันก็ยังคงตามเคด้าไม่ยอมห่างขนาดเคด้าหยิบไม้ไล่
ทันเหรอตีห้า
ตรงนู้น
ฟาดใส่มันน้องหมามันก็ยัง
เหมือนกับไม่ค่อยมีใครลง
ร้อยยี่สิบโอเค
วิ่งตามกลับมาอยู่ดีสภาพของน้องหมาตอนนี้เองก็ดูตัวผอมมากๆผอมจาก
ร้อยยี่สิบพอ
ไหน
คราวก่อนซะอีกทั้งสอง
พอป่ะ
อ๋อนี่นะ
ชีวิตหิวหนักมากพอแทบไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยสักมือกระทั่งเค
สามคน
หน้าอนามัยยังไม่มีคนลงเท่าไหร่
ด้าเดินไปเจอกับหมูป่าสองสามตัว
ไม่มีตัวปลามันร่นขึ้นมานี่
น้องหมาที่มีสัญชาตญาณนักล่า
อ๋อเออวันนี้ต้องดูเงียบๆอยู่
ก็เลยวิ่งออกไปต้อนหมูป่าให้มาทางเคด้าเคด้าที่มีหอกอยู่ในมือแทนที่
เออ โอเคขอบคุณครับ
นี่นะครับ
จะใช้หอกนั่นฆ่าหมูป่าแต่เขาใช้แขนกระด้า
ตรงนี้ก็ ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหน ตรงนี้เต็มหมดเลย
ทำให้หมูป่าตัวนี้หลุดรอดไปได้เท่ากับว่าวันนี้ทั้งสองชีวิตก็ยังไม่กินอะไรกันทั้งหมด
คันนี้เหมือนมีอาการนะผมคันนี้ ดึงแล้วหย่อนอย่างรอบเมื่อกี้นี่ ลองมาลุ้นดูว่าวันนี้ปลากินเบามากเลยนะผม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดคนตกเยอะ ปลาก็เลยกินลำแวงนิดนึง เดี๋ยวถ้ารอให้เหมือนกับมีอาการเอ็น ลากไปเอ็นวิ่งอย่างนี้ผมก็น่าจะวัดสวนเลยครับผม เหมือนกับไม้เมื่อกี้นี่ ไม้เมื่อกี้นี่ก็กินหย่อนกินปล่อยกินปล่อยแต่พอวัดแล้วก็ก็อยู่นะผม ค่อยๆไล่อาการไปทีละ วันเอา พอแล้วน่าจะคลายแล้ว คันนี้ก็อาการเล่นอีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เหมือนกับอาการแบบทำให้สะดุ้งเยอะนะทำให้สะดุ้งบ่อยแต่ <laughs> ตัวไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่นี่อาการน่าจะดีอยู่สองรอบแล้ว อึ๊บ อ๋อ อยู่ไหม น่าจะ ไม่อยู่ป่ะ หรือว่าปลาเล็ก <laughs> อันนี้อยู่แต่ว่าปลาเล็กอาการดีแต่ว่าปลาเล็ก เดี๋ยว ตะเพียนนะผม ใส่นี้ ปล่อยก่อนวันนี้ อันนี้คัดไซส์นิดนึงไป ผมกำลังจะเทข้าวปลาลาก แล้วก็ดู ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วมั้ง อยู่ไหมลองดูกัน จี้ลากอย่างแรง ไม่อยู่แล้วผม คันกระดกไปเลยครับผมไม่รู้อยู่ไหม วันนี้กินบางห่างตัวแล้วก็กินแบบทีเผลอครับผม ไม่อยู่อีกแล้วครับผม เออ แต่ละตัวเนาะ วันนี้ ผม ไม่อยู่ หรือว่าปลาเล็กเหรอเอ้ย กินแล้วนอน มาวิ่งไปปลายคันครับ โอ้ หรือว่ามันติดสองตัวเปล่าวะ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันวิ่งอย่างแรงเลยนะผม อ๋อ รู้ละประเด็นที่มันวิ่งเมื่อกี้นี่ หน้าไอช่อนคาบนะครับผมนี่เห็นไหม ไอช่อนคาบเมื่อกี้ มันทำเลยทำให้ คันนี้วิ่งนี่ครับผมสาเหตุ ฮ่าฮ่า รอยช่อนตามไล่กัด โอเคมันหมานเดี๋ยวตัวนี้ต้องเก็บนะผมเพราะว่าเหมือนกับจะเจ็บ ปล่อยไปก็น่าจะไม่รอด อยู่ไหม หรือว่าไม่อยู่ ไม่อยู่อีกแล้วครับผมวันนี้ หรือว่าปลาเล็ก ไม่อยู่อีกแล้วครับผม เออ เนี่ยทุกคน ตั้งนานไม่กินนะผมดูดีเดินมาซื้อกาแฟ เนี่ยปลามันจะชอบกินตอน เราไปข้างนอกหรือว่ากินข้าวอะไรเงี้ย เนี่ยคันกลางนี่ ดู ตั้งนานมันไม่กิน คันไหนวะ คันกลางวะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยผมสองคันนี้ว่ามันเล่นเห็นปลายคันกระตุกกระตุกอยู่เมื่อกี้ นี่ เพิ่งข้ามจากการซื้อกาแฟมา ดีมองเห็นแต่ไกลแล้วนะผมเห็นกระตุกอยู่ก็เลยปล่อยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวลองนั่งเฝ้าดูด้วยกัน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันเลยครับผมว่าอยู่ไหม อ่ะ ได้กาแฟไว้แล้วสู้อีก สองสาม ชั่วโมง อันนี้ก็บ่ายโมงกว่า ปลาก็เหมือนกับตัดตอดนะครับวันนี้ ปลาไม่กินไม่งะไม่ไม่ไม่ ไม่กิน ไม่ดึงนะผม ตอดแบบบางๆเนี่ยเห็นไหม พอผมมานั่งเฝ้าจริงก็ไม่ ไม่กิน ไม่อยู่ พอนี้พอเมื่อกี้ มองมาฝั่งกาแฟนี่คันตึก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 อยู่ ยุบยุบอยู่ นี่ กาแฟผมก็เดินข้ามไปซื้อกาแฟฝั่งนู้นนะผมเนี่ยร้านพอดีมองมามันจะเห็นอยู่เห็นคันเห็นไปคันอยู่ แต่นี่เอาละปล่อยแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นก็ไม่เป็นไร ไม่ได้รีบ ไม่กินก็ไม่กิน งอนแล้ว เดี๋ยวไปเช็คสายกันครับผมเหมือนมีเล่นอยู่เป็นระยะระยะ อ๋อไอ้ที่ดึงเล่นๆปลาตะเพียน <laughs> เออ ให้ลุ้นตั้งนาน อยู่ไหมมาลุ้นกันอีกไม้หนึ่ง ไม่อยู่อีกแล้วครับผมวันนี้ สับเบา วัดเบา อ๋ออยู่ ปลาเล็กโอ้ย วันนี้ปลาแตกฝูงหมดแล้ววันนี้ อยู่ไหม อยู่ไหมตัวนี้น่าจะอยู่ อ่ะหลอกกันตั้งเยอะวันนี้ วันนี้เป็นอะไรที่เงียบเหงามาก อันนี้อยู่แบบยังไงอะ <laughs> อยู่ปลาเล็กอยู่อีกแล้ว ดู มาเป็นคู่เลยแต่ว่าเล็กมากครับผม <laughs> นิลกับตะเพียน เดี๋ยวปล่อยสองตัวนี้เล็กมาก ตอนนี้เล่นอยู่นานแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บอึ๊บไอ เบาน่าจะปลาเล็กอีกครับผม เอ้ยไม่เล็กนะ กินสวนอีกแล้วครับผมนี่ กินสวนนะ ฮันน่าฮันน่า โอ้โหใหญ่ วันนี้ปลาใหญ่มันกินเงียบๆครับผม ดู ปลาใหญ่กินแบบเงียบมากเลยครับผม น่ะ แต่เล็กๆนี่กินแบบตึกๆเลยดู ไซส์สวยแล้วผมกินแบบเงียบๆวันนี้ ว่าน่ะน่าจะกินอยู่นานแล้ว เนี่ยผมมา วันนี้เพิ่งจะเจอไซส์สวยแล้วผมนี่ กินอยู่เงียบๆแล้วผมวันนี้ไซส์ใหญ่กินเบามากวันนี้ มัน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 ของแท้ ไม่รู้ติดอะไรนะผมตึงๆนั่น เหมือนกับรอบที่แล้วนะ นั่น ช็อกเกอร์เปล่าวะ หมายที่ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยครับช็อกเกอร์ หรือจะเป็นช็อกเกอร์ช็อกเกอร์จริงๆ <laughs> เอามาแล้วไอ แอบกินอยู่เงียบๆ <laughs> หมานของแท้ถ้าเจอช็อกเกอร์ มีดึงครับมีดึง คันนี้ดึงซับอยู่ไหม ไม่อยู่โอ้ยช่วงนี้วันนี้ตกปลา ไม่อยู่เลย ฮึบ อยู่ไหมครับผม มีไซส์ไหมครับผม ไอ ตัวเล็กอีกแล้วมั้งนี่ เออวันนี้มีแต่เจอไซส์เล็กๆ <laughs> กำมังเล็ก ติดอะไรมาด้วยโอ้โหติดดอกไม้มาด้วยมาพร้อมดอกไม้เลย มาหนึ่งแต้มสวยๆมันๆมันๆ ไอ้นี่อยู่ครับผมเอ้ยยอ หลุดเลยหลุดไกลๆนู้นน่ะ โอ้โห ขึ้นเห็นตัวเลยวันนี้ สับหลุดน่ะเห็นตัวเลยลอยเลย โอ้ เสียดายเสียดาย อยู่ไหม อยู่ไหมครับ ไม่อยู่อีกแล้วผม วันนี้ยอมเลย อ้า อืม อยู่ไหมแต้มนี้ คิดว่าจะอยู่ครับผมเห็นหนักๆอยู่นะ อ่ะมา แต่ก็ไม่ใหญ่แล้วผม วันนี้เล่นแรงๆเป็นตะเพียน <laughs> ที่อยู่ ไอ้นินสวยๆไม่อยู่เลยผมวันนี้ ไม่เป็นไร มันก็มีบ้างแหละอาทิตย์ไหนเงียบไม่เงียบหมานไม่หมาน วันนี้เป็นการตกปลาที่ลุ้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวดิเล่นดิดดิดดิดแต่วัดแล้วไม่อยู่ไม่ติดเลยนะผมวันนี้ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีก ไม่รู้กล้องจะแพนให้เห็นไหมผมก็พยายามจะให้เห็นนะจะลองเปลี่ยนแบบเป็นมุมมองแบบเช้า เออเช้าก็ให้เห็นทั่วแล้วก็สายๆมาเนี่ยเห็นมุมมองการวัดกัน ไอ้นี่เนาะ อยากให้เห็นหลายๆ ไอ้นี่มุมมองกัน นั่นน่ะ สรุปเนี่ย สงสัยเป็นแต่ปลาไซส์นี้แหล้วผมวันนี้ถึงวัดไม่ค่อยติดนะผม ไซส์เล็ก วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ผมพาทุกคนมาเฝ้าคันกลางนี้นะครับ คันกลางนี้นะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้สับไหมนะครับผม วันนี้หมาหมายนี้ปลากินเบามาก วัดก็ไม่ค่อยจะติดนะผมวันนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่ๆนะนะสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชม วันนี้ผมก็มาหมายคลองสามคลองหลวงเหมือนเดิมนะผมเป็นหมายใกล้บ้านนะผม ก็ช่วงนี้หายไปนานเนาะมันมีอุปสรรคหลายอย่าง ออกไปไม่ค่อยหมานเนี่ยเรื่องของเรื่องแล้วก็ทีนี้บางทีก็ตื่นสายเหนื่อยจากงานประจำเนาะก็เดี๋ยวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคลิปแบบเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวคลิปจะพยายามจะหาออกตกปลาหมายใกล้บ้าน ชมบรรยากาศไปด้วยกันได้ก็ลงไม่ได้ก็ไม่ลงอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าพี่ๆนะนะมีหมายไหนสวยๆใกล้บ้านแถวคลองหลวงแถวปทุมก็แนะนำผมได้เนอะผมทริปนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผมมาล่าปลานิลปลาคลองสามนะผมแต่ก็วันนี้ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เนาะปลากินปลาตอดปลาไซส์เล็กด้วยหรือเปล่าวันนี้ฝั่งทางกันนี้ก็เงียบๆนะผมวันนี้ผมก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าก็พอได้อยู่แต่เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเลยครับผมไป นี่ครับผมก็ถือว่าก็โอเคอยู่ครับผมก็ถือว่า ก็พอกินอยู่ครับผมก็พอถือว่าไซส์สวยอยู่ครับผม ปลาไซส์สวยๆอยู่วันนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็กราบลาไปแค่นี้นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ